ครับ ช่างโด่งไมซิ่งครับ วันนี้เปลี่ยนหน้าจอ เวฟร้อยยี่สิบห้า ตั้งแต่หัวเถิกยันไฟเลี้ยวบังลมเนี่ยนะครับ จะสอนวิธีทำให้นะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็ปลดจอออกมาจาก จอไมค์นะครับ ก็จะเป็น คราบกาวเปื้อนๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขูดครับ หาคัตเตอร์ หน้าเรียบๆนะ หรือว่าอุปกรณ์แบบนี้นะ ขูดทำความสะอาดให้เกลี้ยงนะครับ หน้าหลังเลยนะครับ ครับ นี่นะครับ คราบกาวก็จะหลุดออกหมด ก็จะเป็นใสๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้ ทินเนอร์นะครับ ชุบผ้าลูบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้สะอาดยิ่งขึ้นนะครับ เวลาติด ชุดซ่อม จะได้ ไม่มีคลื่นนะครับ ไม่มีเม็ด ทรายอยู่ด้านในนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็จะมีวิธีการซ่อม ไปเรื่อยๆเลยนะครับ หลายๆรุ่นนะครับ ที่เป็นไมค์ดิจิตอลนะครับ แล้วก็ไมค์สายด้วย แล้วก็ เมื่อทำความสะอาดเสร็จนะครับ อันนี้เป็นตัวรองของผมนะครับ เพื่อเวลาซ่อมจะได้ ดูชัดเจน ขึ้น อ่า เราก็เอา แผ่น ฟิล์มไปข้างล่างอันหนึ่งนะครับ ข้างบนอันหนึ่ง นะฮะ เนี่ยฮะ ก็จะเห็นขึ้นนะ เดี๋ยวเราลอกแปะใหม่ แล้วก็จะชัดขึ้นนะครับ นี่ให้ดูคร่าวๆไปก่อน ก็ เมื่อลองเรียบร้อยก็ เช็ดให้ดีนะครับ แล้วก็ปิดแผ่นหลังก่อนนะครับ ก็เล็งให้ตรงขอบนะครับ อย่าปิดเลยขอบด้านบนนะครับ ไม่งั้นจะไปฝังการทำงานของ วงจรไฟฟ้านะครับ อ่า ปิดด้านนี้นะครับ ของผมด้านที่เป็นกาวจะ เอ่อ ป้ายสีไว้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ป้ายสีก็จะเป็นกันรอยนะครับ เราลอกออกก็จะใสนะครับ <coughs> เนี่ยฮะ เวลาแปะแล้วก็ลอกกันรอยออกได้เลย แล้วเราก็ดูว่ามีฟองอากาศไหม ถ้ามีเราก็ยกตัวฟิล์มขึ้นแล้วก็ลูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อดูแล้วว่าสะอาดดีแล้วก็ ตัดขอบนะครับ ตัดส่วนเกินนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตัดเนี่ย เดี๋ยว เวลากดเข้าไปในบล็อกนะครับ จะทำให้จอแตกได้นะ จอเสียนะครับ เราก็แต่งให้เท่า เอียงองศามีดนะครับ ก็คือให้ฟิล์ม โผล่มาน้อยที่สุดนะครับ เพื่อป้องกันเวลากดเข้าไปแล้วจอแตกนะครับ ครับ แต่งให้เรียบเลยครับ สามด้านนะครับ เพราะด้านที่สี่เรา เราตอนติดเราทำให้เสมอขอบไปแล้ว เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับตรงนี้ นี่อีกฝั่งหนึ่งครับ เราก็เช็ดก่อนนะครับ ก็ยังเหลืออีกชิ้นหนึ่งที่ต้องปิดนะครับ อ่า เราก็ เอ่อ แปะไปขอบบนสุดนะครับ ด้านนอกนี่จะเป็นแผ่นใหญ่นะครับ เนี่ยฮะ ขอบด้านบนจะมีรอย เอ่อ เคิร์ฟที่ไม่เสมอกันนะครับ เราก็ ติดได้เลย แล้วเราก็ลอกกันลอกกันรอยออกนะครับ อ่า ก็มีฟองอากาศนิดหน่อยนะ เดี๋ยวผมก็ กระดกจับขึ้น การทำก็ต้องใจเย็นๆนะครับ ก็จะได้ดีหน่อย ถ้าใจร้อน แล้วกดเข้าไปแตกตัดมันขอบไม่เรียบ ใส่ก็จะไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ด้านนอกนี้ก็ต้องไล่ขอบเหมือนกัน แต่ฝั่งนี้ถ้าเราแปะเลยแล้วก็เราไล่ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ฝากติชมด้วยนะครับ มือใหม่หัดลงนะครับ ก็ จะสอนทำไมซ่อมไมค์นะครับ ช่างโด่งไมซิ่งนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามนะครับ แล้วก็เราใช้กระดาษลอกลายเลยนะครับ ปิดด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านนะครับ คือแปะไม่ให้แสง ลอดผ่านขึ้นมานะครับ อ่า แปะลงไป แล้วก็ อ่า ไล่ขอบให้พอดี กับ หน้าจอนะครับ อ่านะครับ เสร็จแล้วก็ประมาณนี้ ครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับว่า ใช้ได้ไหม อ่า นี่นะครับ เห็นไหมฮะ ไฟผมจะไม่ค่อยสว่างนิดนึง อ่า เห็นไหมฮะ ก็จะชัดเจนขึ้น ขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ ฝากติดตามมีอะไหล่ใหม่ทุกรุ่นทุกแบบนะครับ ก็ เอ่อ ถ้า ฝากติดตามใน เพจนะครับ หรือว่าเบิร์ดบ้านสวนได้เลยนะครับ